ตลาดหุ้นโลกรอความชัดเจนสงครามในซีเรีย หุ้นไทยในมุมมองกองทุนต่างประเทศยังน่าสนใจหรือไม่ SPDR โครงการถือครองทองคำที่ระดับ 921 ตันเป็นวันที่ 4 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่าวันนี้นอกจากเรื่องของหุ้นแล้วเนี่ยนะคะเรื่อง
รู้ก่อนรวยกว่าครับ ครับ
ครับ
ของมุมมองจากผู้จัดการกองทุน อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันคุณ
อือฮึ
ครับ
ฉุยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณบุญชัยเนี่ยเขาได้มีโอกาสไปพูดคุยกับ
ฮะ
fund manager ต่างชาติ
ฮะ
ครับ
ทีนี้เราขอถามเขาก่อนได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย fund manager เขามีมุมมองยังไงกันบ้าง
ครับ ครับ
เอาเลยเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดใช่ไหม
ว่าตกลงเขาจะกลับมาหรือยัง
<laughs> เท่าที่ได้คุยกันได้คุยกับใครบ้างคุณบุญชัยคะ
ครับ ก็ได้มีโอกาสคุยจากสองรายนะครับก็ถือโอกาสมาเล่าให้สู่มาเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านแรกนี่จะเป็น bond manager นะฮะ
ค่ะ
fund ที่เขาบริหารนี่ก็ใหญ่ ซิม
bond manager นี่คือลงใน
ตราสารหนี้
ตราสารหนี้นะคะ
ครับ ที่เขาบริหารอยู่ 40,000 ล้านเหรียญ
โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
ก็พูดให้ฟังว่าไอ้เรื่องที่เรากลัว QE เนี่ยนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ายังมีหลายๆประเทศที่ยังต้องปั๊ม
ค่ะ
QE ออกมานะครับ
ค่ะ
ยุโรปเองก็ต้องปั๊ม
ญี่ปุ่น
อย่างญี่ปุ่นก็ต้องปั๊มนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณเงินยังคงอยู่ในระบบเยอะ
ค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่เขาคิดว่าถึงแม้ว่า สหรัฐจะลด QE ลง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ลดหมดแต่ค่อยๆลดเนี่ยเพราะฉะนั้นปริมาณเงินก็ยังอยู่ในระบบอยู่
อือฮึ อืม ค่ะ
นะฮะส่วนตลาดเอเชียเนี่ยเขาบอกว่าหลายๆประเทศเนี่ยไม่น่าห่วงนะครับเพราะว่าหนี้เนี่ยน้อยหนี้ต่อ GDP เนี่ยน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งเนี่ยมีเยอะ
ค่ะ
นะครับจีนเนี่ยเขามองว่ามันไม่ได้เป็น hard landing จะเป็น soft landing ซะมากกว่า
ค่ะ เขามอง fundamental เอเชียไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแม้ในระยะสั้นเนี่ยจะมีเม็ดเงินไหลออกไปก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับถูกต้องครับแต่ว่าก็ต้องเลือกว่าเขาก็ต้องมองคือเขามองว่า North Asia
เอาแยกอีก <laughs> ค่ะ
จะดีที่สุด
อืม
แล้วก็มาทาง South Asia คือเรา
ค่ะ
นะครับแต่ก็เอเชียในบางประเทศที่หนี้สูงเนี่ยก็ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเจ้าเนี้ยเขาก็มองว่าในแง่ของเอเชียเนี่ยก็ยังดีอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วหุ้นที่ตกมาในระดับนี้เนี่ยก็เป็นราคาที่เริ่มจะเก็บได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกเจ้าหนึ่งนี่เป็นค่ายจาก ยุโรปนะครับยุโรปเนี่ยเขาก็จะมองว่าหุ้นเนี่ยต้องดีกว่าบอนด์
อืม
นะฮะคือเนื่องจากว่ายิวไอตัว yield curve นี่มันจะปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการที่ลงทุนในบอนด์นี่ก็อาจจะเสียเปรียบสักนิดนึงนะครับเพราะเจ้านี้จะมองว่าเราให้
ค่ะ
มุมมองในหุ้นเยอะกว่าแต่ว่าเขาก็จะมองในแง่หุ้นใน
ค่ะ
สหรัฐ ในยุโรปเนี่ยจะดูดีกว่า
อืม
นะครับแถบเอเชียเนี่ยเนื่องจาก growth มัน ต่ำชะลอลง
ค่ะ
นะฮะก็จะมองว่า growth ทางเอเชียเนี่ยก็ยังน่าสนใจแต่ว่าถ้าให้ ให้มุมมองเขาจะเน้นทางด้าน ยุโรปกับสหรัฐอเมริกา
จริงๆเท่าที่ฟังเนี่ยคล้ายๆกับที่คุณบุญชัยเล่าให้เราฟังตั้งแต่
ครับ ครับ
2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาจำได้ว่าก่อนที่จะเอากองทุนที่ลงทุนในสหรัฐเนี่ยมาคุณบุญชัยบอกเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ภูมิภาคที่น่าสนใจก็คือทางด้านของประเทศที่เป็น
ครับ ครับ สหรัฐใช่ครับ ครับ
developed country ถูกต้องใช่ไหมคะทีนี้อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำมุมมองเขาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับแต่ว่า เวลาที่ fund manager ลงทุนเนี่ยเขาจะลงทุนเปรียบเทียบ
ค่ะ อืม
นะฮะหุ้นไทยในสมัยก่อนเนี่ยแพง
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็ตกลงมานะฮะในระดับ
ค่ะ
PE ประมาณ 12 เท่า
อืม
ตอนนี้ถ้าเทียบ PE แล้วนี่ก็ถือว่าต่ำลง
อืมค่ะ
มากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการเปรียบเทียบเนี่ยหุ้นไทยก็จะเริ่มมีมุมมองที่น่าสนใจขึ้นครับ
ค่ะนั่นก็เป็นมุมมองนะเราเช็คจากข้าง
อืม
เมื่อวานนี้นักลงทุนน่าชื่นตาบานกันเป็นแถว
โอ้น่าชื่นแต่ว่าพี่หลังแกมาขายดิ
ครับ
<laughs> แกมาขายไป 1,400 กว่าล้าน
ก็ยังขายอยู่ยังขายอยู่
นั่นนะสิก็เลยกังวลกันอยู่ไงบอกว่าเอ๊ะมันขึ้นมาอย่างนี้มันจะขึ้นได้อย่างถาวรหรือยัง
ครับ ก็คงต้องดูค่าเงินบาท
ครับ
นะคะเมื่อเช้าแข็งนะใช่ไหมคะ
นะเป็นหลักนะ ล่าสุดอยู่ประมาณ 32.04 โดยประมาณ
อืม
นะจากเดิมที่มันเคยอ่อนค่าไปที่
ครับ
ค่ะ
32.28 นะตอนนี้ก็ลุ้นว่าเอ๊ะหลุด 32 ลงมาแล้วก็เฮหน่อย
ครับ
อืม
ครับ
นะถ้าหากว่าหลุดลงมาแถวๆ 31.5 ต่ำกว่านี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันจะเริ่มแข็งค่าคือถ้าค่าเงินบาทเป็นขาลงเนี่ย
อืม
ดัชนีของเราจะเป็นขาขึ้น
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าค่าเงินบาทเป็นขาขึ้นเนี่ยเราจะซวยเอา
<laughs>
<laughs> นะเราหวังว่าค่าเงินบาทเนี่ยจะเริ่มมานะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ค่าเงินบาทเราต้องตามดูนะฮะแล้วก็รอ
ซีเรียล่ะซีเรีย
ซีเรียนี่คงต้องรอทางว่าโอบามาเนี่ยได้รับฉันทามติไหมวันที่ประมาณวันที่
อืม วันที่ 9
ครับ
9วันจันทร์
ค่ะ
โดยประมาณ
ก็จันทร์หน้าเขาอะนะ
ครับเราก็คงรู้วันอังคาร
ครับ
ค่ะ
หน้าผมพูดต่อเลย
<laughs>
<laughs> ว่าผมบอกแล้ว
ว่า <laughs> ตกลงยิงกันไม่ยิงกัน
อ่า
งั้นแสดงว่ากรอบหุ้นก็จะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณนี้หรือ
น่า
ฮะ
เปล่าคุณฉุย
จะอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าเขายิงกันจริงๆแล้วสัญญาณุภาพมันต่างกันเยอะอยู่แล้ว
อืม
อ่าครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นแต่ที่เป็นห่วงที่สุดคือว่าเฮ้ยมันจะมีการก่อการร้ายไหมอันนี้คือเป็นตัวที่สำคัญ
อืม อืม
ว่าแพ้นะแพ้แน่ๆ
ครับ
ใช่ไหมแพ้แน่ๆคือถ้าหากว่าไปยิงกันเนี่ยไม่เกิน1สัปดาห์
ใช่ใช่ อืมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องจบ ไม่ต้องจบอะนะฮะแล้วก็ของเราเองคงต้องไปดูเรื่องของพรบ เงินกู้ 2.2 ล้านล้าน
ค่ะค่ะ
ครับ
นะฮะว่าเป็นยังไงนะอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังรอนะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยคือเรื่องนี้แหละ หนึ่งเรื่องของต่างประเทศนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทแล้วก็ fund manager จะกลับมาไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใน fund ต่างประเทศเขามองดีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่น่าห่วง PE ของเราตอนนี้ประมาณ
เออไม่ห่วง
12
12 เท่าครับ
อ่าฮะ
13
ถูกครับ
ก็ถือว่าถูกใช่ไหม
12 13 ก็ค่อนข้าง
ถูกก็ถูกแล้วครับ
เออ
นะเขาบอกว่าประมาณสักแถวๆ10 ปีแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
ประมาณแถวๆนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วยิ่งมาแถวๆ10 ต้นๆเนี่ยก็ค่อยทยอยเก็บหุ้นเข้าพอร์ตไป
อืม อืม คือพื้นฐานราคามันรองรับอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเงินเนี่ยจะไหลเข้ามา
ใช่
ใช่ครับ
เมื่อไหร่นะคะ
นะอันนี้คือปัญหา
ก่อนที่เงินจะไหลเข้ามาแน่นอนค่ะถ้าเกิดเรามองตรงนี้เป็นโอกาสก็เป็นโอกาสของนักลงทุนรายย่อยที่ตอนนี้อาจจะเริ่มมองหาหุ้นดีๆในการทยอยเก็บและที่สำคัญที่สุดนะคะวันนี้หลายคนถามมานานแล้วค่ะหุ้นลงมาอย่างนี้
ฮะ
LTF RMF น่าสนใจหรือเปล่าอีกสักครู่มาติดตามกันต่อค่ะ
ฮะ ครับ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงานกสทช.
ค่ะสำหรับช่วงนี้เกริ่นไว้แล้วนะคะว่าหุ้นที่มีการย่อตัวลงมาอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งในโอกาสเหมือนกันแต่ทีนี้เราไม่ดูกองทุนหุ้นเราจะมาดูกองทุน
ครับ ใช่ครับ ครับ
LTF กับ RMF เพราะว่า
อ๋อวันนี้แถมกองทุนหุ้นให้อันหนึ่งเพราะว่าคุณฉุย
เอาหามด้วยเหรอ
ฮะ
บอกว่าเราไม่ออก trigger fund หรือเปล่าออก
อ๋อใช่ใช่
อ่าออก
ครับ
อ่าอย่า
แล้วเหรอ
ออกแล้วครับ
ท้าอย่าท้านะคะ
ออกเยอะไหม
ครับ
เอากองไหนก่อนเดี๋ยวเอา trigger ก่อนเลยแล้วกัน
มันก็จะไม่เอา trigger ก็ได้ครับคือจริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าตลาดหุ้นณราคานี้เนี่ย
อืม
ทางบลจ.ก็เห็นว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับก็
ค่ะ
อืม
จะออก trigger อันหนึ่ง8% 1 ปีนะครับ
ค่ะ อ๋อ1 ปี
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น Challenge 15 นะครับขายวันที่
ค่ะ
5 ถึงวันที่ 10 เดือนนี้
แปลว่ามั่นใจว่าตลาดไม่น่าจะร่วงลงมาแรงมากกว่านี้แล้วหรือยังไงคะ
คือจริงๆต้องเรียนต้องมองว่าถ้ามองในภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับแต่ว่าถ้าเราดูหุ้นเป็นบางตัวเนี่ยจะพบว่าหุ้นบางตัวก็ยังมี
ค่ะ
growth อยู่นะครับหลายๆตัวที่
ค่ะ
อืม
ใน 600 ตัวไม่ได้แย่ทุกตัว
ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น fund manager ก็ต้องเลือกหุ้นที่คิดว่ามี
ค่ะ
growth นะครับนั่นก็เรียนหุ้นราคานี้กลับไปเมื่อตอนปลายปีที่แล้วแล้วนะ
ค่ะ
อืม
ฮะถามว่าถูกไหมก็ต้องบอกว่าถูกแล้วก็เหมาะสมเราวางเป้าหมายแค่
อือฮึ
8% เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะถ้าสมมุติดัชนีปัจจุบันไปถึง 8%เนี่ยดัชนีจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ประมาณ 1,400 เศษๆเอง
ผู้คนดูไม่ไกลเท่าไหร่นะจริงๆแล้ว
อันนี้ดูในภาพรวมนะครับ
1,400
เออจะถึงไหมปีหนึ่งปีหนึ่งจริงเหรอ
อาทิตย์เดียวก็ถึงแล้ว ถ้าเราดมทุนได้ปั๊บซื้อปุ๊บขึ้นมาทีเดียวปิดกองเลย
ครับ ครับ
เราก็หวังไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้น
นะฮะ ครับก็เลยต้องเรียนว่ามุมมองของ
ค่ะ
Fund Manager เนี่ยนะที่ผู้ลงทุนระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้มันเป็นโอกาส
อันนี้เปิดหรือยังคะ
เปิดขายวันที่5ครับขายวันพฤหัสนี้
ขายวันที่ 5 ถึงวันที่
ที่ 10 1,000 บาทครับ
ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับขั้นต่ำ
โอ้ 1,000
1,000 บาท
ครับ
บาทเองอืม
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรซึ่งคิดว่าจังหวะนี้เนี่ยเราที่เรามีความเชื่อมั่นว่าใน1 ปีจากนี้เนี่ยโอกาสจะได้
ค่ะ อือฮึ
8% จะสูงนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นกองหนึ่งที่แนะนำว่าเป็นโอกาสในช่วงนี้ทีนี้ขอ
ครับ ครับ
LTF RMF เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยชอบมาถามกันช่วงเดือนธันวาคม
ครับ
อ่าฮะ
เป็นไหมคะคือ
ครับ
อ่าฮะ
นักลงทุนไทยชอบซื้อของแพง
จริงๆจริงๆหลักที่ถูกก็คือต้องเฉลี่ยไปเรื่อยๆ
แต่ช่วงนี้ถือว่าเหมาะสมไหม ค่ะ
ฮะ
นะครับก็ของธนาชาติก็มีอยู่ 2-3 กองนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ทราบมีสไลด์หน้าสุดท้ายไหมครับ
ค่ะเอามาเลยนะคะ
ลองดู นะฮะ
นะฮะ
คือเวลาผมซื้อเนี่ยผมก็ค่อยทยอยซื้อทีละ50,000 50,000อะไรอย่างงี้นะ
ครับ ครับ
โอ้โห50,000
ครับ
นะฮะ
50,000เจ็บซื้อแค่ 5,000เองพี่
ค่อยๆ
คืออย่างผมนี่ผมซื้อ
<laughs> ค่ะ
ทุกๆเดือน
<laughs> ทุกๆเดือนเนี้ย
อือฮึ
ครับก็คือเราเฉลี่ย
อ๋อ
cost ไปเรื่อยๆไม่ว่าตลาดหุ้นขึ้นหรือว่าตลาดหุ้น
ว่าเป็น
อืม
จะลง
แล้วมันดีกว่าไหมคะดีกว่าที่เราแบบไปรอจังหวะลงหรือขึ้นหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ครับ คือหลักมันอยู่ที่ว่าเราไม่สามารถ timing ตลาดได้
พิดิกพิดิกได้
อืม
ว่าวันนี้จะแพงหรือจะถูกเรามองในอดีตได้ว่าเมื่อวันนั้นวันนี้เราควรจะซื้อหรือเราควรจะขายแต่เราไม่สามารถบอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 จริงๆวันที่เราซื้อเนี่ยเราก็ได้
ครับ
buffer ละในเรื่องของภาษีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการซื้อพวกนี้ก็คือต้องซื้อเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะ
อือฮึ
อืม
ถ้าเฉลี่ยรายเดือนได้นี่ก็ยิ่งดีแต่บางท่านก็อาจจะเป็นเฉลี่ยรายไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะแล้ว
ไม่ทราบสไลด์
ค่ะ
สไลด์มายังเลย
ไม่มี
ค่ะในสไลด์นี่คุณบุญชัยพูดถึงอะไรคะ
นะฮะ
ผมจะมีกอง ของเรานี่เรามี กอง LTF 2 กองนะครับ
ค่ะ
RMF นี่มี
โอ้โห
9 แต่ว่าที่จะเอามาแนะนำก็จะเป็นNMIX RMF ซึ่งเป็นกองทุนผสม
คืออะไรคะ NMIX เนี่ย
NMIX ก็คือเราผสมระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้
อ๋อ
นั้นตัว Fund Manager จะปรับพอร์ตได้สม่ำเสมอตลอดเวลานะครับตั้งแต่ต้นปีนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
return ประมาณ10 ตลาดลบ 3นะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วตลาด35 กองนี้ 45ใช่ครับใช่ครับและอีกอันนึงก็จะเป็น
ตัว Set Index นั่นเป็น benchmark ไว้ให้ใช่ไหมคะ แล้ว
T Low Beta อันนี้อย่างที่เรียนที่ว่าหุ้น
ค่ะ
Low Beta เป็นหุ้นที่ มี สภาพคล่องในแง่ของรายได้สม่ำเสมออันนี้ก็เป็นตัวที่เราคิดว่าเหมาะสมในสภาวะแบบนี้นะครับอันสุดท้ายจะเป็น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
LTFD อันนี้เป็น LTF ที่เราลงหุ้นที่มี growth นะครับ
อืม
ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีก็ return ประมาณ 10% นะครับแต่นี่คือผลงานที่เราทำในช่วงที่ผ่านมา
อืมค่ะ โหปี 55นี่40%นะคะ
นะครับอันนี้ก็อย่างที่เรียนก็คือว่า เรามุมมองเรามองเราชอบบอนด์เราชอบหุ้นมากกว่าบอนด์
อือฮึอือฮึ
อืม
นะครับเช่นที่เอามาแนะนำก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสที่ตอนนี้นักลงทุนอาจจะเลือกได้นะคะว่าจะลงทุนอะไรในกองทุนรวมทีนี้ถ้ามาหุ้นบ้างล่ะอยากได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับ
เร้าใจบางทีอาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้คุณบุญชัยไปทำงานให้เรา
ฮะ ครับ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็อยากได้ความเร้าใจคุณฉุยตอนนี้ลงได้ไหม
ช่วงนี้นี่คือลงหุ้นรายตัวเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยว่า
ต้องเลือก
ครับ
ต้องเลือกตัว
ค่ะ
นะถ้าเผื่อเลือกผิดตัวก็ ความซวยก็มาเยือน
ใช่ค่ะ
นะโดยเฉพาะในรอบที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
พวกหุ้นติด cash balance เนี่ยนะฮะขึ้นมาแบบ
อือฮึ อืม
จาก50ตังค์ไป5บาท
ครับ
นะแล้วพอเสร็จเรียบร้อยผลปรากฏว่า มันมีบางตัวนะตัวไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
อ่า อ่า
ขึ้นไป3บาท
ค่ะ
นะแล้วพอหลังจากนั้น MD บอกขายหุ้นทิ้งปุ๊บเหลืออยู่60ตังค์
อ่าฮะ โอ้มันขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยต้องระวัง
ครับ
ต้องระวัง
ครับ
นะแล้วพยายามออกข่าวดีตลอดเวลาผมจะมีข่าวอย่างนี้แต่ว่าไม่มีจริง
ค่ะ
ไม่มีจริง
อือฮึ
ไม่มีจริง
ครับ
อันนี้ต้องระวังนะแต่ทีนี้วันนี้ที่เราจะดูกันคือเรื่องของหุ้นที่เกี่ยวกับ ICT จริงๆหุ้น
ค่ะ
ICT ที่ผมสนใจอยู่ประมาณ2ตัว
ค่ะ
นะฮะตัวเล็กๆหน่อยก็คือ Jasmine
อืม
อืม
ตัวกลางๆหน่อยก็คือ InTouch
ค่ะ
นะถ้าใหญ่แล้วคือ Advanced Detail
อือฮึ
ครับ
พวกนั้นนะ
ครับ
นี่ทาง InTouch เองเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
Sida Holding เนี่ยเขาบอกว่าผมขายหมดละ
อืม
อือฮึ
คนตอนก่อนนั้นนะคือคนกังวลว่าซีด้าจะขายจะขายจะขายตอนนี้เนี่ยเขาขายมาเขาปิดสมุดทะเบียนแล้วเขาบอกว่าขายหมดแล้วตั้งแต่วันที่
เออ อือฮึ
27 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีแรงกดดันแล้ว
ค่ะ อืม
นะอันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวก นะเพราะว่า
อืม
คือของเทมาเซกในขายออกบางส่วนไปแล้ว
คือขายนี่คือเขาขายทำกำไรใช่ไหมไม่ได้ขายเพราะไม่ดีใช่ไหม
อ่ะ คือของเทมาเซกเขาถือเยอะใช่ไหม
อ่า
เยอะๆครับ
เอาของซีด้าในส่วนหนึ่งเขาก็ขายออกไปโอเคก็ยังเหลืออยู่นะทีนี้เนี่ย
อ่าอืม ค่ะ
รายได้แนวโน้มการเติบโตเนี่ยตอนนี้ยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือรายได้ของเขาเนี่ยมาจาก
ค่ะ
เงินปันผลจาก Advance
อือฮึ
นะแล้วก็มีการย้ายโครงข่ายมา 3G ใหม่
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ นอกนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของธุรกิจของดาวเทียมนะในไทยคม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ใน CSL อะไรต่างๆแต่หลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของตัว Advance ที่มีเงินปันผลออกมาแล้วก็ในช่วงนี้รู้สึกจะมีการจ่ายปันผลไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
นะประมาณ 2.37 บาทต่อหุ้น
อือฮึ
นะครับจ่ายปันผลไปแล้ว XD วันที่
ค่ะ
22 นะครับ ถ้าเปิดดูงวด
ผ่านไปแล้ว exit ไปแล้ว
Exit ไปแล้วด้วย
XD ไปแล้วนะฮะแล้วก็ดูงวดของ งวด 6 เดือนเนี่ยนะฮะ
อืม
กำไรประมาณ 7,700 ปีนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เขาเริ่มบอกว่าเกือบ
ค่ะ
20,000 นะที่ยังจะเหลือที่จะรับรู้มาในช่วงครึ่งปีหลังอีกประมาณ 10,000 อีกประมาณใกล้ๆ 10,000ตีว่าถ้าเท่าหนึ่งก็แบบ7
อืม ค่ะ ก็แสดงครึ่งปีหลังน่าจะมีมากกว่าครึ่งปีแรกใช่ไหม
2 14
อ่าฮะ
อืม
ประมาณ 14,000 15,000 ละ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ในช่วงปรับตัวลดลงมาตัวนี้นี่น่าสนใจ
อือฮึ
นะฮะ EPS ก็2.40 บาท
อือฮึ
ก็ประมาณสักเกือบ5 บาทละถ้า
ค่ะ
แบบคูณแบบหยาบๆนี่นะ
คูณเท่า
อ่า
ครับ
5 บาทละนะเพราะฉะนั้นเราดูตัวตอนนี้อยู่แถวๆ70 กว่าบาทถึง 80 บาทเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะไซด์เวย์อยู่
อือฮึ ค่ะ
นะอาจจะยังไม่ค่อยไปไหนไกลแต่ว่าถ้าพักลงมาอยู่แถวๆสมมตินะมีพักลงมาไม่ต้องไล่ราคานะฮะช่วงนี้นะฮะ
อืม ให้รอ
พักลงมาแถวๆ70 บาทหรือต่ำกว่าได้เนี่ยน่าสนใจถ้าอยากซื้อแล้วก็แต่ในช่วงนี้เขาเปิดแกปเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ประมาณแถวๆ84
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
85 ก็อาจจะเป็นลุ้นไปก่อนว่าไปปิดแกปคนที่มีก็อาจจะไปขายตอนปิดแกป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ซื้อก็หาจังหวะซื้อในช่วงพักลงมาแล้วกัน
ได้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาดูทองคำกันต่อค่ะ
นะครับ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
Factory Factory เรียนเชิญงานนี้รับรองสะกดใจ Factory หลากหลายสินค้าจากไกลโรงงานไทย Factory ช้อปปิ้งถูกใจ Factory Factory ขอนแก่นแห่งนี้ที่หอแก่นเจนา Factory ในวันที่3ถึง8เดือนกันยา Factory ช้อปปิ้งถูกใจ ที่ Factory Fair
ช่วงนี้นะคะเรามาคุยกับคุณกอล์ฟณัฐพงษ์หิรัญยศิริจาก MTS Gold แม่ทองสุขกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณกอล์ฟคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณกอล์ฟวันนี้แนะนำยังไงทองคำดูเหมือนว่าจะไม่ไปไหนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับก็เมื่อวานนี้ตลาดทองคำปิดนะครับแล้วก็ไม่มีเคลื่อนตัวมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นครับโดยมาดูในกราฟเทคนิคเลยในระดับ 15 นาทีก็เงียบเหงานะครับเคลื่อนตัวกรอบแคบๆระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
1,385 จนถึงประมาณ 1,400 เหรียญนะครับ
รอเรื่องซีเรียหรือเปล่าคะ
รอซีเรียเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆวันนี้น่าสนใจนะครับมี
รอคอนเกรสสหรัฐหรือเปล่าคะ
แอบเข้าไปดูคอนเกรสคร่าวๆเนี่ยเขาบอก
อืม
ตอนนี้คนที่โหวตส่งทหารเนี่ยเริ่มมากกว่าคนโหวตไม่ส่งทหารแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ประมาณสัก 127 เสียงต่อ 100 เสียง อันนี้คือแบบโพลแบบ
ค่ะ
unofficial นะครับ ยังไม่ได้
ค่ะ
official ฉะนั้นแน่นอนครับ ราคาทองก็เลยกำลังรอข่าวตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
โดยในกราฟรายชั่วโมงก็เช่นเดียวกันนะครับ เคลื่อนตัว sideway แนวรับแนวต้าน
ค่ะ
แล้วก็กราฟรายวันครับ ก็ยังคงเดิมนะครับรับที่ 1,385 1,420 เหรียญ ฉะนั้นช่วงนี้ครับแนะนำกลยุทธ์นักลงทุนก็ช่วงโอกาสดีที่จะเริ่มปรับพอร์ตให้พยายามมองอยู่ระดับสัก 1,385 แล้วก็พยายามไปพักระดับประมาณ 1,420 เพื่อทำกำไรในกรอบแคบๆในช่วงนี้ก่อนครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณก๊อฟคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะก็สั้นๆเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามามากนะคะจับตาดูผลการประชุมสภาคอนเกรสของสหรัฐละกันทีนี้ในช่วง
ครับครับสวัสดีครับ ฮะ ฮะ
How to Trade วันนี้บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจะมาคุณผู้ชมมา ถูกจะมีวิธียังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
อาจารย์ครับผมอยากได้หุ้นที่แบบพื้นฐานดีราคาถูกเนี่ยครับหรือมีคุณค่าในราคาน้ำอัดลมอะไรทำนองเนี้ยครับอาจารย์
เป็นยอดปรารถนาของนักลงทุนนะครับ แต่ว่ากว่าเราจะหาหุ้นในลักษณะนี้ได้เนี่ยนะครับคุณคิวก็คือว่าหนึ่งต้องมีสถานการณ์ปัจจัยแวดล้อมภายนอกกระแทกโครมเข้ามา แล้วก็ส่งผลให้ตัวราคาเนี่ยร่วงลงไปหนักๆต่ำกว่ามูลค่าปัจจัยพื้นฐานมากๆนะฮะ
เรียกได้ว่าถ้าไม่มีวิกฤตก็ไม่มีโอกาสเหมือนกัน
ก็ไม่มีโอกาสนะฮะพยายามหาสถานการณ์ที่ว่ามันเป็นวิกฤตนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองสงครามระหว่างประเทศนะพวกโรคระบาดหรือว่าการร่วงลงของภาวะเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้หุ้นดีๆ มีคุณค่าในราคาน้ำดับลนเนี่ยก็คือรอจังหวะนี้สถานการณ์อย่างนี้ แต่ไม่ใช่ว่ารอเฉยๆแล้วก็รอช้อนให้ศึกษาด้วยวิธีดูหุ้นดีๆที่ว่าเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าเป็นหุ้น value stock หุ้นที่เน้นคุณค่าเนี่ยนะครับโดยทั่วไปถ้าเป็นหลักของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาให้ดูกันอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งถ้าธุรกิจของมันเนี่ยนะครับมีคน พวกเราเนี่ยจำเป็นต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ แล้วก็ ข้อ 2 ถ้ามันเป็นลักษณะแบบกึ่งๆ เหมือนว่าผูกขาดหน่อยนึงนะฮะ ข้อที่ 3 ถ้าหากว่า ถึงมันจะไม่กึ่งผูกขาด แต่มันเป็นเจ้าตลาดในธุรกิจนั้นๆข้อที่ 4 ถึงจะไม่ถึงขั้นกึ่งผูกขาดเนี่ยถ้าหากไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งในธุรกิจเดียวกันแบบไซส์มันใหญ่กับบึ้มเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนจดทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายอะไรของมันเนี่ยนะฮะใหญ่กว่าคู่แข่งทิ้งกันเป็นช่วงต่อช่วงเนี่ยนะฮะสุดท้ายนี่ก็คือว่า คนมี loyalty ต่อแบรนด์ มี loyalty ต่อตัวธุรกิจตัวนี้ ผมยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งดีไหม ก็คือหุ้นอย่าง CP 7-Eleven หรือว่า CPO เนี่ยนะฮะน้องคิวครับ เดินเอาไว้ปากซอยเนี่ยมีร้านสะดวกซื้ออยู่ 3-4 แบรนด์ ทำไมไปเดินเข้า 7-Eleven ใช่ไหม
แบรนด์มันน่าเข้าสุด
เมื่อมันติดแบรนด์ แล้วที่สำคัญมันใหญ่กว่าคู่แข่งขันเนี่ยบึมเลยนะครับ แล้วก็เราก็จำเป็นต้องกินต้องอยู่ต้องใช้กับมันตลอด แต่ลักษณะที่ว่าอยู่ๆเราจะได้หุ้นตัวนี้ในราคาที่มันถูกเลยเนี่ย โดยตัวของมันก็ไม่ลงมาหรอกเพราะว่ามันมีคุณค่าที่ค่อนข้างที่จะสูงเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะต้องรอสถานการณ์ปัจจัยแวดล้อมภายนอกนะครับ แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วมโลกมนุษย์ต่างดาวบุกโลก หรืออะไรก็แล้วแต่วิกฤตการณ์ลักษณะนี้หุ้นตกลงมา หุ้นของเรานี่ปรากฏว่าตกมาด้วยมูลค่าที่เหมาะสมของมันสมมติควรจะอยู่ที่50 บาท ตกมาเหลืออยู่ประมาณสัก10 บาทที่แสดงว่ามี discount หรือว่ามีส่วนลดจากมูลค่าปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริงเยอะๆในระดับ 50-60% หรือว่าเยอะๆกว่านั้นเป็นโอกาสที่จะเข้าซื้อหุ้นดีๆ มีคุณค่าในราคาน้ำอัดลมเลยครับน้องเขียวครับ
ค่ะก็จริงๆที่อาจารย์นัทพูดเนี่ยมันคล้ายๆกับวิธีที่ผู้จัดการกองทุนนะคะมาเลือกหุ้นพื้นฐานดีราคาถูกแล้วก็เข้ามาลงทุนกันทีนี้เรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งคุณใจว่าวันนี้ที่แนะนำเนี่ยหนึ่งก็มีกองทุน Challenge 15 นี่คือ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ Challenge 15
Trigger Fund
Trigger Fund ครับ
1 ปี
ฮะ
นะคะ 8% เป้าหมาย 8% ถ้าเกิดว่าได้
เป้าหมาย 8% ครับ
8% ก่อน
ก็เลิก
ก็คือเลิกก็คือปิดกองไปคุณผู้ชมก็ได้รับกำไรตรงนั้นไปอีก 2กองคือ
เลยใช่ครับ ใช่ครับครับ
LTF กับ RMF ใช่ไหมคะ
RMF ครับใช่ครับนะฮะที่ต้องเรียนว่า เราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
มันมีหุ้นหลายๆตัวที่ดีนะครับเราก็ต้องเลือกหุ้นแล้วก็วางเป้าหมายไปนะครับอันนี้
อืม
ค่ะ
ก็เป็นข้อแนะนำครับผม
ค่ะทีนี้คุณฉุยคะตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็บอกว่าโอ้อยากจะเตรียมอาวุธแล้วเพื่อที่จะไปรบต่อในไตรมาสสุดท้ายเพราะว่า
ครับ ฮะ อืม ครับ อ่าฮะ
ปกติไตรมาส3ไม่ค่อยดีจะมาดีๆเนี่ยก็ไตรมาสสุดท้าย
อ่าฮะ แต่โดยส่วนใหญ่พฤติกรรมของนักลงทุนไทยเนี่ยคือเวลาหุ้นตกฉันไม่จ่ายตังค์
เป็นไงคะ
<laughs>
คือไม่ยอมเรียน
<laughs> ก็มันขาดทุนในหุ้นแล้วไง
อ๋อเพราะ แล้วเจ๊งหุ้นมากกว่าการเรียนนะ
ครับ
อ่า
คือสมมติเราลงทุนไป25,000 เนี่ยบางทีเราฟื้นตัวได้มากกว่าที่เราลงทุนไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น เราจะเปิดเรียนกันเปิดสอนกันวันที่ 27 นะฮะ27 เดือนนี้นะฮะ
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะ27
ค่ะ
ถึงวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
ค่าอบรม 25,000 บาทนะครับเรียนที่ซอฟต์แวร์พาร์คชั้น 3 นะ8โมงครึ่งถึง5โมงเย็นประมาณนะเบอร์โทรอาจารย์ฉุยก็ 0814413638 นะดูกราฟดูงบการเงินแล้วก็นั่งเทรดหุ้นกันจริงๆนะครับก็ครบสูตรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรียนหลักสูตรอื่นก็อาจจะดูกราฟก็ดูกราฟแต่ไม่ใช่
อ่า
real time แล้ว
ค่ะอันนี้คือให้มานั่งเลย
นะฮะ
real time เลยแล้วก็อยู่ด้วยกันเนี่ย5วันเต็มบางคนบอกอุ้ย
นั่งเลยครับ ฮะ
25,000 แพงแต่ไปหาร 5สิคะ
ฮะ ฮะ
มันคุ้มนะ
ครับ
คุ้มกับสิ่งที่เราเสียไปกับการที่เสียรู้หุ้น
คุ้ม แล้วนักลงทุนก็บางคนก็บอกว่าอาจารย์ทำไมมันเปิดนานจังเลยเนี่ยลางานไม่ได้แต่พอมานั่งเทรดจริงๆบอกว่าเดี๋ยวคุณมานั่งเรียนแล้วคุณจะบ่นบอกว่าทำไมมันจบเร็วจังเลย
<laughs> เอาละค่ะท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้นะคะ
ครับ
วันนี้ทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและสำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะคุณผู้ชมสามารถมาพบกับรายการ
รู้ก่อนรวยกว่า
รู้ก่อนรวยกว่าได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ่ายโมงห้านาทีโดยประมาณวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ